สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาชมเรือ FT011 นะครับ modify ชุดไฟทั้งหมดนะครับ แล้วก็ชุดเพลาแล้วก็ใบพัดเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับ มอเตอร์ใช้เป็นมอเตอร์ black นะครับ 2950 3400 kV นะครับ สปีดของ flycolor ครับ 120 แอมป์ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น receive กันน้ำนะครับ DIY ใช้งานได้จริงนะครับ ครับคนที่ ไม่ต้องการที่จะเท epoxy เข้าไปในตัว receive หรือไงก็ตามนะครับ ใบใช้ขนาด 40 มิลนะครับ เป็นเพลาสลิง 4 มิลนะครับ เดี๋ยว มีคลิปมาให้ลองชมครับความแรง แบตเตอรี่ก็ใส่ได้ตั้งแต่ 2 ถึง 6 เซลล์ครับผม ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเรือ FT011 นะครับ ฉบับ modified ชุดไฟนะครับ ก็ถ้าใครชอบ ก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ แล้วก็กดไลค์ครับ คอมเมนต์ได้นะครับ ถ้ามีตรงไหนแบบอยากให้ผมแก้ไขก็ สามารถเขียนไว้ได้เลยครับ ขอบคุณครับ